สวัสดีครับพบกับสกายและเอซาครับ กับสกายพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะไป โรงแรมกันครับมาเลยครับ
ผมขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บการ์ดก่อนนะ
เร็วๆ
เก็บการ์ด
งบ
โอ้ยโอ้ย นี่ครับภายด้านในเอาสกายไลท์วิ่งขึ้นแดงแล้วเฮ้ยสกายไลท์เราด้วยสกายไลท์รีบนะผมก็ขึ้นไปด้วย
เย้
แล้วก็ทางนี้ เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ประมาณ
นี่คือผ้าม่านนะแล้วนี่ก็คือ ที่วางของที่วางไว้นี่ นี่ครับที่วางหมอน เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะผมจะลงทางนี้
เราจะลงทางนี้
ลง
เย้
เฮ้ยผมขอลงด้วยสกายไลท์
นี่
เพิ่งเห็นเมื่อกี้นะครับเพิ่งเห็น เฮ้ย นี่ก็คือเตียงครับ เตียงแล้วก็ด้านหน้า มาเป็นอันนี้ หน้านอกจะเป็นแบบนี้ หน้านอกจะเห็น สวนน้ำนะสวนน้ำอยู่ตรงนู้นครับ
สวนน้ำอยู่ตรงนู้นครับ
แล้วก็ตรงนี้นั่นดูได้นะแต่นี้เอาไว้วางของ
ครับครับสวนน้ำอยากไปเล่นแล้ว
ผมก็เข้าไปห้องไปเล่นสไลเดอร์
อยากไปเล่นแล้ว
ผมขอไปข้างล่าง เออจะได้ ได้อยู่นะ ชั้นสองขอขึ้นนะ ผมก็จะขึ้น ว้าวผมขึ้นแล้วนะ
บันไดมีไม่ขึ้นมาขึ้นทางสไลเดอร์
ผมปล่อยแมสลงไปก่อนนะโอเค เอายัง ตอนนี้เริ่มเสร็จแล้วนะ
ตอนนี้เล่นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะไป
เล่นเสร็จ
สวนน้ำ สวนน้ำครับ มีทีวีสองทีวีเลย
นี่ดูนะนี่คือทีวี ตอนนี้ผมก็จะไปเล่นสนามถึงสนามแล้วนะครับผมไปเลยแล้ว ฮะถ่ายคลิป แต่ตอนนี้ก็อยากไปเล่นฝั่งนู้นอ่ะ
ปิดแล้ว
ฉันจะไม่ไปเดินที่เธอ เปียกเลยเปียก ตอนนี้นะผมจะไปทะเลนะเดินมาตามมาเลยเปิดยัง โอเคเปิดแล้วนะเดี๋ยวเดินปุ่มกดนะ ตอนนี้ผมจะไปเลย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  ไปเลยโอ๊ยรองเท้าผมหลุด นี่ครับรองเท้าผมหลุด ไปเราจะวิ่งไม่มองนะก็สนามพอวิ่งไล่กับรองเท้า วิ่งยากนะเดี๋ยวรองเท้าผมหลุด เต็มเลยเต็มเลย ทำไมถือคนนะไม่ใช่ผู้หญิง
อะไร
อันนี้เราเคยมาป่ะ
ห้องแบบนี้ก็ได้
อันนี้เราเคยมาป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะอันนี้ไม่เคยมา สระว่ายน้ำด้านหลังด้วยนะครับนี่ อันนี้ผม เล่นแบบแต่ผม ไม่ได้ถ่ายนะครับ มีบันไดสวรรค์ด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ มีนี่เลย แล้วมีปุ่มไฟสีเหลืองๆนี่ ไฟสีเหลืองๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่พักผ่อนนะเป็นประตู ไม่ใช่ประตูสวรรค์นะ เขาเรียกว่าประตูสวรรค์ ลงน้ำลงน้ำ นี่ครับก็คือทะเลท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับเพราะว่า เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้ว เอ้ยมีสกายไลท์อ่ะ เฮ้ย หาย
ย่าเก้
แล้วลงไม่ได้เหรอ แล้วลงทางไหนอ่ะ ลงทางโน้นนะครับ ลงทางโน้นไปกันเลย
น้องแก๊ป
อะไร ตอนนี้นะครับ ผมก็ไปใกล้ๆทะเลครับ ไปด้วยกันเลย ผมไปกันนะ มันลงได้มาก ตอนนี้นะครับผมจะไปที่บ้านไหน ไข่เยอะครับไข่เยอะ
ระวังเปียกกันตาเปียกนะ ใกล้ระวังกางเกงเปียก ระวังเกงเปียกได้
วันนี้ผมอยู่ที่ไหนไม่รู้นะเพราะผมพามาผมไม่รู้ชื่อนะครับ ก็เลยแบบ แต่คือเป็นแบบนี้นะนี่สวยถ้าเป็น ให้ดูรอบๆคนเต็มเลย ดูรอบๆคนเต็มเลยครับ คนเต็มนะ คนเต็มเลย ผมจะเดินไปทางนี้นะไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ แต่ต้องดูแลนี้แหละผมวนมาทางนี้
มานี่
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ สวนน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นตอนเย็น ตอนนี้เราไปที่ผับก่อนนะครับ ไปครับ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ครับ เริ่มใหม่ ไปนั่งรอ ก่อนเข้าคิดขับนะ แต่เล่นความเล่นกับเราผมเนี่ย
ร้อนจังเลย
ถึงจะไปสนามเด็กเล่น
ด้านเข้า
ถึงจะไปสนามเด็กเล่นแล้วนะคะ จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ
ร้อนไหมอ่ะ
ร้อน เดี๋ยวผมลองไปอันนู้นเลย
เดี๋ยวไม่ได้อ่ะ ไปน้องไปร้อน
ตอนนี้ครับผมก็จะไปฮิตขับแล้วครับเมื่อกี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาครับ ผมไปกันเลย ผมกลัวแล้วครับผมไม่กล้าเดินแถวหลังเลยครับ โอเค ผมก็จะกำลังจะไปนะวันที่หนึ่ง ผมก็จะไปทางนี้ มีสนามออกกำลังกายด้วย แล้วก็ผมก็จะไปแล้วมาทางนี้ทางโค้งผมต้องรีบวิ่งครับ ผมก็จะไปแล้วเมื่อกี้กล้องอาจจะหล่นนะครับหรือไม่หล่นไม่รู้ ถ้าจะหล่นนะครับ ไม่ อาจจะ ติดขัดนะ กล้องจะหล่น ก็เลยไม่โดนกดปิดนะครับ ก็ ไม่ไป แล้วไปอยู่ มาตรงนี้แล้วตรงนี้ไม่มีนะคะ มันอยู่ตรงนู้นครับ อยู่ตรงนู้น เอาอะไร โอ้ยครับปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยนะครับนี่ มีปลาครับกับปลาอเมริกาครับ
ไหนไป
ปลาเมเลีย ปลาเมเลียตัวใหญ่นะครับไปดูกัน ผมไปนะ ไม่ได้ ไปด้วยครับผมก็ไปตามทางเลย ก็เลี้ยว ต้องไปตรงไหน แม่ขอโทษ แม่ข้างผม หรือว่ามันปิดใช่ไหม ไม่ได้ลืม ตอนนี้นะครับผมก็จะเข้าที่ขับแล้ว ได้เป็นอะไร ได้เทียเป็นน้ำแล้วนะครับได้ ตอนนี้ผมมาถึงที่ขับแล้วผมก็จะเข้าไปดู ที่จริงผมลงไทยได้เหรอ ทีนี้ เอาไป ผมมาถึงด้านบนแล้วครับ ผมก็จะลง ช้า สอง หนึ่งเริ่ม ผมไม่ได้ดูหรอก
ปลาฉลามก็มีข้างบน
ไม่รู้
ตัวปลาฉลามอะ
เราก็จะมาเล่น ไอ้ พวก เอานี่
เล่นเล่นเล่น เล่นเป็นสี
เอาเล่น
สี
เล่นเลย
เล่นเป็นสีนี้
เหลืองกับน้ำเงินแดง ใช้เล่นสี เหลืองขาวเหลือง แดง อ่ะ เล่นก่อน เด็กไปเลย เริ่ม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปเลย เอ้ย เกือบเข้าตัวเอง ไป
ตอนนี้นะผมได้เล่นคลิปขับมาก็เตรียมขึ้นห้างไป เปลี่ยนให้เป็นเล่นว่ายน้ำกันนะ ผมจะเล่นว่ายน้ำกันกับสกายไลท์ ผม ตอนนี้ ผมว่ายน้ำลึกไม่เป็น ผมก็ต้อง หัด ใส่ชูชีพแล้วก็หัดไอ้นั่นก่อน หัดหายใจก่อน
แทบจะไม่ต้องพึ่งพาธรรมชาติ
ขึ้นแบบ
จำลองธรรมชาติ
ผมจะลงแล้ว ผมจะเอา
ต้นไม้สวย ที่เอามาขาย
แล้วผมไปเล่นสไลเดอร์ ไปเล่นสไลเดอร์ ผมไปเล่น